สวัสดีค่ะอยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ในเกม Line Ranger ซีซั่นที่ 4 นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น PVP กันอีกแล้วนะ หนที่แล้วเนี่ยไต่อันดับขึ้นมาอยู่ที่ Diamond แล้วก็อยู่ที่ 2 ขีดได้แล้วนะคะ จริงๆแอบตกอันดับไปแป๊บหนึ่งด้วยนะ เพราะว่ามีบางวันที่ไม่ได้เล่นนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาเล่นอีกครั้ง ดูซิว่าจะยังสามารถอยู่ในอันดับ Diamond อยู่ในระดับ Diamond 2ขีดได้อยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเล่นด้วยคอมแล้วมันไม่ได้จริงๆ เล่นด้วยคอมทีไรแพ้ทุกที นี่เป็นข้ออ้างอย่างหนึ่งนะ ออกตัวไว้ก่อน จริงๆจริงเล่นด้วยคอมทีไรคือแบบตลอดอะแพ้ตลอด ลองดูค่ะ เดี๋ยวใช้ตัวนี้ดีกว่านะ สู้ๆ โอเค อย่างที่เห็นนะคะว่าตัวที่เตรียมมา พอน้องโคนี่ไปอัปเกรดมาแล้ว อัปเกรดน้องโคนี่มาเรียบร้อยนะคะ ก็คือไปอัพให้เป็น Ultra Master มานะคะ ตอนนี้น้องโคนี่นี่กลายเป็นแม่ไปแล้วแม่แต่ว่าเลเวลยังไม่เยอะนะคะ กำลังเก็บเลเวลอยู่นะ แต่ว่าคือแบบแม่แล้วไง โอเค ใกล้ถึงเราก็พัดกลับไปนะคะ แอบกดอัปเกรดผลึกกันนิดนึงด้วย นั่น freeze บ้างเด็ช่วงระหว่าง freeze ส่วนใหญ่ก็จะอัปเกรดผลึกไปนะคะ แอบกดสักตัว แอบกดโคนี่ครีเอเตอร์นะคะ คือมันมี skill ที่มันเสกตัวให้มันปะกลายเป็นขนมปุยฝ้ายอ่ะ ชอบมาก เห็นแล้วหิวทุกที ชอบชอบ เราน่าจะชนะคนนี้ได้ไม่ยากนะคะ เป็นคนญี่ปุ่น ใช่ไหมนางเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ย นี่ไงนี่ไงเป็นขนมปุยฝ้ายเห็นป่ะน่ารักชอบจังเลย ขนมปุยฝ้ายอ่ะ ตอนนี้เราก็กดอะไรก็กดไปนะคะมาดูไกลๆหน่อยแน่ เห็นไหมข้างหลังนี่ลืมเลย ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะคนแรก หุยบวกตั้ง21น่ะ เยอะมากอ่ะเป็นคนญี่ปุ่นนะคะชื่อว่า ชื่ออะไรเนี่ย อารุ อาอูรุเหรอ ไม่มั่นใจจริงๆ อารุเหรอ ไม่แน่ใจนะคะคือเคยเรียนภาษาญี่ปุ่นมาแต่ว่าลืมไปนานแล้ว <laughs> มัวมัวมัว ตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 92 นะคะของไดมอนด์2ขีดนะคะมาดูกันว่า ต่อไปเราจะยังรอดอยู่ไหม 3,600 เลยเหรอแถมมีนี่ด้วย เปลี่ยนได้ไหม ญี่ปุ่นจะมาล้างแค้นใช่ไหม อันนี้ละกัน <laughs> ดูเบาลงมานิดนึง เป็นคนจีนนะชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะเลเวล 94 ใช้ตัวนี้ดีกว่า Blue Bell นะคะ มันจะวิ่งชนวิ่งชนน่ะ โอเค มาถึงก็เอาโคนี่ครีเอเตอร์ส่งไปเลยค่ะ นี่ แล้วก็ ถ้าที่กูเล่นนะคะ ก็คือจะเน้นโคนี่ครีเอเตอร์นะคะ แล้วก็เอา ตัวเนี้ยตัวบราว น้องบราวนะคะน้องบราว แล้วก็ช่วงระหว่างที่ต่างคนต่างแช่ก็จะพยายาม อัพผลึก คือต่อให้แบบดูว่าเราน่าจะชนะได้ ง่ายๆอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ประมาทนะคะเพราะว่า คือ <laughs> ไม่คุ้มจริงๆแพ้ขึ้นมามันจะไม่คุ้มนะ ทำไมมันแหลก เอาบ้างยิงบ้างอะไรบ้าง ปัญหาของการเล่นในคอมคืออะไรรู้ปะ หาเมาส์ไม่เจอทุกทีเลย ยิงมัน เป็นไงล่ะ อุ้ยอุ้ยแอบตายเหมือนกันนะแอบตายแอบตายอยู่แป๊บหนึ่งด้วย หือเหรอหือเหรอ สู้ใช่ไหม สู้ใช่ไหม นี่แน่ บวก19ตอนนี้นะคะเป็นคะแนนที่ไม่เคยสูงเท่านี้มาก่อนนะคะ 3,344 85 แล้ว กว่าจะขึ้นจากอันดับหนึ่งที่มันปวดจิตปวดใจเหลือเกิน ต่อกันเลย หูย คุณรุ่ง <laughs> คุณรุ่งนะครับคนไทยด้วย ไม่อยากเล่นกับคนไทย <laughs> ประเด็นคือรู้สึกว่าคนไทยเก่ง นี่ดีกว่าคนญี่ปุ่นค่ะ ชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกเป็นตัวคันจิ พยายามไม่เล่นกับคนไทยอ่ะคนไทยเก่ง <laughs> ใช้โพเซียร่านะคะหรือว่าเป็นตัวคล้ายๆโปเซดอนนั่นเอง กดเหมือนเดิม เฮ้ยวิ่งเร็วจังอ่ะวิ่งเร็วจังอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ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  ตกใจเลย โอเค ประมาณนี้ ก็อัพผลึก เฮ้ยมัน เก่งจังอ่ะนั่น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  เอ้ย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 อย่าดิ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  อย่าดิ เอามั่ง เฮ้ยทำไมนางเก่งอ่ะ แย่แล้ว ฮึบ เอาล่ะเรามาชนกันตรงกลาง เพราะฉะนั้นตอนนี้ ต้องเอาตัวออกมาให้ได้เยอะที่สุด กรี๊ด จมูกจะจ่า เฮ้ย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  เฮ้ย อย่าเข้ามา ข้างหลังตายเกลื่อน แพ้ มันมีตัวอะไรเนี่ยทำไมฉันถึงแพ้ แจง ฉันกดไม่ทัน ฉันกดไม่ทันเหรอ เฮ้ย-19เนี่ย เมื่อกี้ก็เพิ่งได้มาไม่ใช่เหรอ-19โอ้ยไป92เลย โอ้โห 3,600 ไม่เอาอะเปลี่ยน 3,300 ตัวนี้ หูยโหด มีนี่ ไม่เอาได้ไหม เริ่มกลัวแล้วประมาณนี้เริ่มกลัวหุย มีตัวไม่กี่ตัวอย่างเงี้ยน่ากลัวไงก็ไม่รู้ ขอดูตัวก่อนได้ปะ 3,400อุ้ยแต่อันนี้เลเวล1ลองไหม จัดไป มีตัวหนึ่งเลเวล1หรือเป็นเพราะว่าเราเลือกการเดียนไม่ดีหรือเปล่า ไม่รู้สิ แค่ เปิดก่อนได้เปรียบ ตอนนี้นะคะอยู่หน้าฐานมันเลย แล้วก็พยายามที่จะไม่เปลี่ยนที่นะเราต้องยันไว้ตรงนี้แหละจริง อ้าวอ้าวอ้าวพัดมาไหมเนี่ยพัดมาไหม ไม่เอาสิพัดกลับสิ นั่นไง อึ๊บ อุ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ฮึบ เฮลไฟไปเลยตอนนี้มันยังไม่มี skill แน่นอนอ้า หุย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 มาอย่างไวอ่ะอ้าตาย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 กรีดกรีดกรีด ไม่นะไม่ไม่ไม่ เกลียดมันนะ แรกแหละ ลบอีก14ฉันยังไม่ตกใช่ไหม <laughs> โอ้ยแพ้รัวๆ 3,500 <sighs> คนไทยอีกแล้วว่ะกลัวคนไทยอ่ะ กลัวคนไทยแต่เมื่อกี้ก็แพ้ญี่ปุ่นรัวๆนะพูดเลย <laughs> พูดเลย 3,400คนนี้เก่งไหมเนี่ย ลองไหม ถือว่าลองนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลุย ลองเอาตัวนี้ออกไปก่อนบ้าง แล้วก็ค่อยเอาอันนี้ออกไป ได้ไหม พยายามกดโพนี่ครีเอเตอร์ออกมา หลักการของเรา พึบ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  เร็วๆได้ไหมผลึกเนี่ยเร็วๆได้ไหม ลุ้นเหลือเกิน ออกมาช้าเหลือเกิน นั่น เอาบ้างเด็ ยิงมายิงกลับไม่โกง นั่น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 ออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาเลย เฮ้ย เมื่อกี้มันวิ่งจะมาถึงข้างหลังแล้วนะคะก็เลยต้อง เอ้า กดผิดพูดเลย เวน ไม่ได้ตั้งใจจะกด พายุเลยนะ เป็นอะไรเนี่ยสติสับสนละเลือนละตอนนี้ ดูสิ น้องโพนี่ตายเกลื่อนเบย กดผิดนิดเดียวอ่ะ ข้างหลังมารัวๆตายเถอะเอือ ลบเท่าไหร่เนี่ยคนนี้12เลยเหรอ เกรดหล่นมะเนี่ย ไม่หล่นเว้ย ยังรอดอยู่ อีกครั้งหนึ่งค่ะ 2,700เลยเหรออย่างนี้ก็ชนะใสๆอะดิ ทำพูดไป <laughs> ทำพูดไปถ้าแพ้ขึ้นมานะ โอเคหนนี้เราเปลี่ยนวิธีการปล่อยตัวบ้าง นี่ปล่อยตัวยันออกไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอาตัวโจมตีเร็วๆออกไป ตัวโจมตีไกลด้วย ซึ่งอันนี้น่าจะไม่มีปัญหานะ ก็น่าจะชนะชิวๆอย่างที่คิดไว้นะคะ แน่นอน แพ้ไปสัก3รอบแล้วนี่ ชนะบ้างเถอะ ดู ชนะที่บวก4แพ้ที่ลบ19มันน่าภูมิใจไหม อยู่แบบรั้งท้าย <laughs> รั้งท้ายมากเลย คืออันดับที่ 97 ของไดมอนด์2นี่คือแบบ ใกล้ตกละพูดเลย เดี๋ยวค่อยเล่นอีกรอบนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์กันนะคะ ก็สำหรับเกม Line Ranger ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตนะคะ ก็เลยส่วนใหญ่จะมาเล่น PVP ให้ได้ดูกันนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยจะมีเกมอื่นๆเพิ่มเข้ามาแน่นอนนะ อาจจะมีเกมใหม่ให้มาเล่นให้ดูกันนะ ก็อย่าลืมติดตามเกมอื่นๆใน Channel Kukku Channel กันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน
Here we go.